จ้าคนเนี้ยที่ตัวหนูอะรู้สึกว่าเออมันก็พอคุยกันได้ อันนี้ต้องแจ้งก่อนเลยว่าคุยกันได้จริง แต่ถ้าจะคุยเพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้มันยืดยาวกับคนเนี้ยอีกหน่อย เพราะดูเหมือนเพิ่งรู้จักกันระยะเวลาสั้นๆ กับตัวเรายังไม่รู้จักตื้นลึกหนาบางไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างซาดิสของเขาอีกหลายอย่างสักเท่าไหร่ และก็เป็นคนที่เขาค่อนข้างมีคนคุยเยอะด้วย ไม่ได้กลัวว่าหนูจะเป็นคู่แข่งและแพ้หรือชนะไม่ได้สนเรื่องนั้น แต่อย่างที่เคยบอกไป ตัวตนหนูมีคุณค่า พอที่จะอยู่ในจุดที่เป็นผู้เลือกไม่ใช่เข้าไปในเป็นเป็นตัวเลือกของใครอ่ะในส่วนนี้ก็เลยต้องแจ้งก่อนว่า เขาเป็นคนที่ในโซเชียลที่หนูเห็นมา มีส่วนจริงครึ่งเดียว ไลฟ์สไตล์ชีวิตเขาหลาย ๆ อย่างเป็นคนที่เข้าถึงยาก และมีความที่จะบอกว่าหลงตัวเองอ่ะมันไม่ได้ผิดอะไรหรอกตามที่เขาเป็นนะ แต่การหลงตัวเองของเขามันเป็นการหลงแบบที่อยากบริหารเสน่ห์ เพราะฉะนั้นเขาจะดึงเราเข้าไปในความสัมพันธ์ที่ถ้าหนูแสดงออกว่ามีการคุยเชิงจีบ คุยเชิงจีบเนี้ยเหมือนฟ้าผ่าเปี้ยงเลย เขาจะรู้สึกว่าแบบเนี้ยเขามีตัวตนแบบเนี้ยเยอะ เขาจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากคุยต่อตอบเร็วอะไรแบบนั้น แต่ถ้าคุยเชิงหนึ่งที่ตัวเขาอ่ะไม่มีสังคมแบบนี้เลยนะ คือพยายามคุยเกี่ยวกับความรู้อนาคตปรึกษาธุรกิจ ปรึกษาวางแผนชีวิต การเกษียณ ถ้าพูดคุยอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับการหาเงินหาทอง วางแผนช่วงปิดเทอมไปทำงานนู่นงานนี่งานนั่น หรือมีธุรกิจการงานไหนที่เราควรเตรียมตัวในวัยประมาณนี้พอเขาอายุมากกว่าเนาะเขาก็จะแนะนำเรื่องพวกนี้ได้ ถ้าคุยประมาณนี้ครับ ตัวเขาอ่ะจะบ่นจะบอกและจะบอกด้านเขาเรียกปมด้อยจุดอ่อนในชีวิตหลาย ๆ อย่าง จนเหมือนเราเริ่มสนิทกันมากขึ้น เพราะนั้นคนนี้ถ้าจะเข้าหาและพัฒนาไปเป็นคู่จริง ๆอ่ะมันต้องเลิก <laughs> ไม่ไม่ใช่เราด้วยนะ หมายถึงเขาอ่ะต้องเลิกนิสัยบริหารเสน่ห์ให้ได้ก่อน ตัวเขาต้องจริงจังกับอนาคตและชีวิตมากกว่านี้ ซึ่งในปัจจุบันเขาไม่มีเพื่อนที่คุยกลุ่มสังคมนี้ได้ มันเลยทำให้เขาหมกมุ่นอ่าถูกห้อยหัวในที่นี้คือหมกมุ่นอยู่กับเรื่องการบริหารเสน่ห์ความสัมพันธ์ไปซะอย่างเดียว คือคิดว่าคนต่างเพศเข้ามาคุยอ่ะยังไงก็มีแต่เรื่องความสัมพันธ์ เพราะนั้นเราจะต้องเป็นคนต่างเพศหรือเพศที่เขาชอบได้คนแรกที่คุยในมุมมองธุรกิจการงานคุยเติบโต ถ้าคุยเรื่องความสัมพันธ์เนี้ยหนูแบบเมินไม่ตอบหรือตอบช้าไปเลย ซึ่งจะบอกว่าเป็นการเล่นตัวก็ได้นะ เพราะถ้าคุยแบบนี้ได้เมื่อไหร่ที่เราไม่สนใจความรักสนใจแต่การเติบโตเราผิดหวังกับความรักความสัมพันธ์มาเยอะแล้ว เขาก็จะมองว่าเฮ้ยตัวตนเนี้ยเหมือนแสงสว่างนำทางมันคือสิ่งที่ฉันไม่เคยได้สัมผัส อันเนี้ยจะคบกันในเวอร์ชันที่เขาบุญบารมีสูงและมีคุณภาพชีวิตดีกว่านี้ เหมือนไปช่วยปลุกปั้นอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแหละ เพราะนั้นมีโอกาสไปต่อไหมไปต่อได้ถ้าเราไม่ได้คุยเชิงความสัมพันธ์ความรัก ถ้าเขาจะมาคุยเชิงความสัมพันธ์ความรักเนี้ยหนูแบบเบรกเอียกไว้เลยตัวเขาก็จะรู้สึกมีความสุข เพราะทุกคนเข้าหาเขาด้วยฐานะครอบครัวความสัมพันธ์ ฐานะการเรียนชนชั้นเขาอะจนทำให้ตัวเขาคิดว่าทุกคนคบแต่เขาที่เปลือกนอก ไม่มีใครรู้สึกเข้าใจเขาแบบปมจุดอ่อนในชีวิตเขาเลยสักคน ทุกคนชอบอ่ะแต่ทุกคนไม่ได้รักเขา